อ้าวเที่ยงแล้วลูก รู้ที่มา ขอเสียง ขอเสียงชาวเกเชกวาลา ตายาวไกล ใจโทงทงบักคุ้ยไอ้ไฟ
ตาเลยคนแม่ง
ไฟตารถ มันมาไม่มันก็ตามกับเจ้าตัว
อย่าไปใส่ตัวนี้ก็จะไปเราบอกตาซักบอกเจ้าจะบอกให้ฟังนะ เวลาโทรมากับโทรไปก็ว่างไว้บ่ต้องรับ เข้าใจไปคนขายหมูเมื่อนี้กินข้าวยังลูกเฮาแต่ว่าจากจะร้องเพลงเชกวาลาฟัง สองสอง
อเมริกา เขาอยู่ท้ายรถบรรทุก เขียนถ้อยคำสนุก ใครเล่าอยากรู้ที่มา และบุรุษของคนสกล คุณบวรเดชวีรบุรุษ อเมริกา ขอเสียง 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 ชาวคุณบวรเดชหน่อย ขอเสียงชาวคุณบวรเดชหน่อย เขาอยู่ท้ายรถบรรทุก เขียนถ้อยคำสนุก ใครเล่าอยากรู้ที่มา เอาต่อไปฟังเพลงบ้า ยัง ยัง เราจะกอบกู้คอมมิวนิสต์คืนมา ขาวดำผมยาวประมา เชกูวารา เชกูวารา กูยังไม่ตาย เชกูวารา กูยังไม่ตาย อยู่ไทยบ้านสุข
อ้าว เพลงบ้า
ว่าไงเฉลิมชัย โฆษิตพิพัฒน์ กูคิวไหนเว้ย กูไม่รู้
ตีนแดงตะแคงตีนเดิน ไม่ใช่ผู้ร้ายจอเงิน เงินเงินเงิน หนังตายตาหย่อน เอ้ย ลูกน้อง สายลับ สู้ไปรายงานข่าวมา บริการ <coughs> มาวันหนึ่งฉันได้ลาเย็น ฉันไปเดินเล่นอยู่ที่ภูเขาทอง ยิ้มที่ริมรั้ว
ยังกะลูกลิงมากะลูกกง
มี มี เออ ฮู้ฮู้ ฮู้ฮู้ แล้วกูลงสร้างคนแล้วนี่
ตาบาดแบน เสียงดังแปนแปน อีโดนัทสองวง อีเย็ดแม่มึง
เท่าไหร่ก็สัก 3 ล้านบาทลูก 3 ล้านบาทนะ จ้างมาเนี่ยนะ จ้างมันมาดีดกีตาร์ใส่ป๋าพงษ์สิทธิ์ คัมภีร์นะ 3 ล้านบาท แล้วขอ 5 ล้าน มึงอย่ามาคุยกับกูแล้ววะ
เป็นลูกคนเดียว พ่อรักปานดวงใจ อยากจะได้อะไร พ่อคอยตามใจ ตามใจ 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 ปรารถนาสิ่งใดพ่อแม่ตามใจ ฐานะค่อนข้างรวย ทำเพื่อหวังสิ่งเดียว นั่นคือเงินตรา เงินตรา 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 โดยโอลาสั่งสอนอบรมสั่งเตือนลูกชายกำลังโต ขาดที่พึ่งทางใจ ใครต้องการช่วย ให้ความอบอุ่นก็ไม่ได้ พบเพื่อนพากันแล้ว ได้ลองขวดสุรา ได้ลองเข็มฉีดยา ฉีดยา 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 มากลางคุก กูโดนคดีอะไร ถามห้อง 500 อุดรธานี กัน ยาบ้า 400 เม็ด วินผู้อื่นกักขังอีโดนัท สองวง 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 อีเพมีใบเย็ดแม่มึง